สวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไงอยากจะขอรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ ถ้ามันมีด่านอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปกันให้ดู กันเรื่อยๆเลย อย่างในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ Pirate King Adventure นะครับ เลเวล 100 บวก ก็สำหรับ ในส่วนของเลเวล 100 บวกเนี่ย มันจะมีความยากขึ้นพอสมควร ซึ่งผมเล่นไปครั้งหนึ่งแล้วก็ทีมที่จัดออกมาก็ ผ่านไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ในส่วนของบอสโอเด้งนะครับ ผมจะใช้เป็นเลลี่กาบันเนาะ เป็นเพื่อนกัปตัน โดยที่ เลลี่กาบันเนี่ย พยายามหาเพื่อนที่ อัพ ตัวอบิหลักที่เป็นตัวฮังกรีเนี่ยครับ อย่างน้อยเป็น เลเวล 5 นะครับ 5 อย่างน้อยที่สุดต้องเลเวล 4 แต่ถ้าเรายืมเพื่อนเป็นเลเวล 4 เนี่ยเลลี่กาบันของเราต้องเป็นเลเวล 5 นะ หรือถ้าขี้เกียจหาก็คือพยายามหาตัวที่เขาอัพ เป็นกรอบลุงไปเลย ก็ไม่ต้องไปนั่งเช็ค ไม่ต้องไปนั่งกดเข้าไปเช็คว่าเขาอัพถึงเลเวลอะไร แล้วก็ในทีมของผมนะครับก็จะ เป็นตามนี้เลย โดยที่ ในส่วนของคาตาคุรินะครับ จะไม่จำเป็นต้องใช้นะ แล้วก็ support บูเล่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่มี buddy deck นะ อาจจะต้องใช้ support บูเล่นิดนึงนะ โอเคก็เดี๋ยวไปเล่นกันให้ดูเลยนะครับ ในส่วนของด่านที่ 1 ด่านที่ 2 เนี่ยผมจะสลับ เลลี่กาบัน ด่านละครั้ง เพื่อให้มันกลายเป็นการสลับตัว 2 รอบนะ แล้วก็ในด่าน 3 นะครับ เขาจะ buff หิวให้เรากินเนื้อ 5 ก้อน แล้วก็จะให้เราโจมตีเบาลง 6 turn ช็อตเรา 2 turn แล้วก็ จะล็อกโซ่ตัวละครแถวกลางเรา 5 turn ในส่วนของหิว กินเนื้อ 5 ชิ้นเนี่ย ก็เหมือนที่บอกจะต้องเป็นอบิหลักของ เลลี่กาบัน 2 ตัว อย่างน้อยเลเวล 5 กับเลเวล 4 มันจะได้ 5 ชิ้นพอดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของล็อกโซ่ตัวละครแถวกลาง จะเป็น skill กัปตันของลูฟี่ยามาโตะ แล้วก็ในส่วนของช็อต 2 turn เนี่ยครับ ก็แค่สลับ ร่างของเลลี่กาบัน หลังจากนั้นก็ตีปกติได้เลย ในด่านที่ 4 นะครับ เขาจะสิ้นหวังหรือ Despair ใส่เราเนี่ย 8 turn แล้วก็ปิดไม้ตายเรา 8 turn แล้วก็ จะมีโล่ลุง 5 turn มี barrier ให้เราตี perfect 2 ครั้ง เปลี่ยนแก้วเราให้เป็น แก้วสีแดงกับสีน้ำเงิน ตรงนี้ก็จะ สลับ เลลี่กาบันนะครับ 2 ตัว และก็ให้ใช้ไม้ตายของตัวที่เป็น ร่างสีเขียว เพื่อที่จะได้เข้าด่านบอสไปให้มันเป็นร่างคงร่างสีเขียวอยู่นะครับ เพราะว่าบอสโอเด้งเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็ ให้ใช้แชงเด็ก เขาจะลบ สิ้นหวังออก กับ โล่ลุง แล้วก็สลับให้เป็นร่างลูฟี่นะครับ แต่ยังไม่ต้องใช้ไม้ตายนะ แล้วก็ตีตามปกติได้เลยครับ ในส่วนของด่านที่ 5 เขาจะทำให้เราโจมตีเบาลง 10 turn เราก็จะเปลี่ยนแก้วของเราเป็นแก้วกะโหลก แก้วว่าง แล้วก็แก้วระเบิด แล้วก็จะมี buff ผ่าครึ่ง4 turn นะครับ มีกันตาย4 turn แล้วก็ช็อตเรา4 turn แล้วก็จะปิดแก้ R แล้วก็จะล็อกโซ่ตัวละครแถวกลางเรา7 turn ในส่วนของ โจมตีเบาลง10 turn เนี่ยครับจะเป็น skill ไม้ตายผิดจะเป็น skill กัปตันของเลลี่กาบัน แล้วก็ล็อกโซ่จะเป็น skill กัปตันของลูฟี่ยามาโตะ ในส่วนของ buff ผ่าครึ่งกับกันตายนะครับใช้บักกี้ลบได้ แล้วก็ในส่วนของช็อต ตรงนี้จะ ใช้เป็นสลับร่าง ลูฟี่กาบันไม่ใช่ลูฟี่อะไรนะเลลี่กับกาบัน แล้วก็ใช้ไม้ตาย เลลี่กาบันได้เลย สลับยามาโตะนะครับแล้วก็ใช้ไม้ตายเนาะ แต่จริงๆตรงนี้ผมเลื่อน ใช้ผิดไปนิดนึงนะถ้าใช้ไม้ตายของลูฟี่ยามาโตะก่อน เราค่อยใช้ เลลี่กาบันทีหลังเนี่ย มันจะ buff แก้วได้แรงกว่าแต่ก็ ไม่ได้ต่างกันมากนะมันก็ จริงๆก็แรงกว่าพอสมควรเลยแหละ แต่แค่เลเวล100ต้นๆเนี่ยมันยังสามารถผ่านได้อยู่ และในส่วนของ บอส โรเจอร์นะครับ อ๋อเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนก็คือไอ้ธง PVP เนี่ย ยังไงก็พยายาม เข้าธง PVP กันนิดนึงนะเพื่อเก็บเป็น Chopper Mission นะครับให้ครบ30 ครั้ง จริงๆพอขึ้นถึงเลเวล100แล้วเนี่ย PVP มันเริ่มยาก ขึ้นแล้ว แต่ว่า ก็ยัง สู้ได้อยู่ โอเคแพ้ไม่เป็นไร เพราะว่าผมไปจำผิดสลับกับ แกนปาร์ตี้ที่ เขียวมันชนะม่วง ไม่เป็นไรก็นั่นแหละครับพยายามชนะ PVP ใน Pirate King ให้ได้ครบ 30 ครั้งแล้วกันนะครับ ในส่วนของบอสโรเจอร์เนาะก็ มันจะวุ่นวายนิดนึงนิดเดียวไม่เยอะมาก ตรงที่ตัวละครที่ผมใช้เนี่ย มันจะมีหมาแมวนะที่ จะไม่ได้เป็นตัวเบิ้ลเต่า แต่ว่า เงื่อนไขมันก็คือไอหมาแมวเนี่ยจะต้องเป็นเลเวล 150 ต้องปลดเลเวล limit break ถึงเลเวล 5 ก่อนเนาะไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังปลดไม่ถึงเนี่ยมันก็พอจะมีตัวแทนได้อยู่บ้างประมาณ3ตัว4ตัว ตัวแรกเลยอาจจะหายากนิดนึงก็คือลูฟี่ เด็ก ตัวนี้ ตัวที่2นะครับเป็นวิโอลา ที่ใส่บิกินี่ ตัวนี้เก่งนะเก่งมากเลย และต้องใช้ใน แกนโวยาร์ดด้วย อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฟรีก็คือหนวดขาวแต่ไม่ใช่หนวดขาว6ดาวนะเป็นหนวดขาว5ดาว ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้ก็ใช้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นบรูค ที่เป็นร่าง5ดาวบวก ไอ้บรูค5ดาวบวกเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่า เอามาจากไหนไม่แน่ใจว่าคิซุนะหรือเปล่านะแต่มันเป็นตัวฟรีแหละ ก็คือตัวที่จะแนะนำก็คือจะมีประมาณ4ตัวนี้แต่จริงๆมันมีตัวอื่นอีกนะมันมีตัวอื่นอีกหลายตัวเลย จริงๆโบอา6ดาวตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าพอดีผมใช้เป็น support ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครจะใช้โบอาเนาะให้โบอา support เนี่ยไป หาตัวอื่นที่เป็น fix chain หรือ บวก chain คูณ chain เข้ามาแทนแล้วกันนะครับ อย่างโบอาตัว support ตัวเนี้ยเขาจะ fix chain อยู่ที่ 2.75 เนาะเพราะว่าด่านบอสเนี่ยเขาจะ buff chain ของเราให้ต่ำ และเงื่อนไขโบอาตัวนี้ก็คือถ้าเราถูก buff chain ต่ำเนี่ยเขาจะ fix chain ให้เรา 2.75 เลย ในส่วนของเพื่อนกัปตันนะครับก็จะใช้เป็น ลูฟี่ยามาโตะเนี่ยแหละ อ๋อแล้วก็ support บาโทนี่จริงๆก็ไม่จำเป็นนะเพราะว่า เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บนึง Switch โอเคขอโทษทีโอเค support บาโทต้องใช้ครับ ยังต้องใช้อยู่นะเป็น support ที่จำเป็น ตัวเดียวของทีมนี้นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับด่าน1ด่าน2ผมจะสลับเลลี่กาบันด่านละครั้ง ในด่านที่3นะครับเขาจะปิดตาให้เรามองไม่เห็นตัวอักษร Good Great Perfect นะ แล้วก็จะทำการ ปิดแก้วตัว กัปตันของเรา10 turn สิ้นหวังใส่เรา9 turn เนาะแต่ว่าเราแค่สลับร่าง ลูฟี่ยามาโตะ ก็จะแก้ ได้แล้ว แล้วก็ กดตี ปกติเลย เกือบไม่ตายเหมือนกัน <laughs> ก็ ถ้าอยากได้ safe safe หน่อยก็พยายามให้นามิเป็นแก้วตรงแล้วกันนะครับ ในด่านที่4เนาะก็จะ ถูก burn เผาไหม้6 turn เนาะแล้วก็ จะปิด ใช้ไม้ตาย6 turn ล็อกโซ่ตัวละครแถวล่าง10 turn นะครับแต่ว่าตัวล็อกโซ่เนี่ยจะเป็น skill กัปตันของลูฟี่ยามาโตะเนาะจะแก้ได้หมดเลย และในส่วนของ Burn กับปิดไม้ตาย6 turn เนี่ยใช้นามิแก้ได้ แล้วก็ โจมตีเบาลง6 turn หมาแมวจะลบได้นะแต่ว่า ไอ้ที่ด่าน3ตะเกียผมไม่สลับร่างให้มันกลายเป็นร่างสีแดงเนี่ยก็เพราะว่าผมจะให้ไอ้ตัว หมาแมวเนี่ยมันเข้าไปด่านบอส ในร่าง ที่เป็นตัวที่เป็นตัวสีแดงนะครับเพราะว่าบอสมันเป็นสีเขียว และก็ในส่วนของ ลูฟี่ยามาโตะให้เราสลับร่างที่เป็น ร่างของ ลูฟี่ ให้กลายมาเป็นร่างยามาโตะนะครับ แล้วก็ตีปกติได้เลย ในส่วนของด่านบอสนะครับในส่วนของ buff อันแรกเขาจะทำให้แก้วกะโหลก ให้แก้วกัปตันของเราเป็นแก้วกะโหลกนะครับแล้วก็ จะมีโล่ลุง6 turn ช็อต อีก7 turn สิ้นหวังใส่เรา10 turn นะครับ และก็จะทำให้ chain เราต่ำอีก6 turn เนาะ ในส่วนตรงนี้ผมพลาด ไปนะครับ ก็คือว่าด่านที่3กับ4เนี่ยผมลืมสลับร่างของ เลลี่กาบัน คือถ้าผมสลับด่าน3แล้วก็สลับด่าน4มันจะทำให้ ด่านที่5เนี่ยมันจะกลายเป็น super switch นะครับมันจะ พอเราเลื่อนเลลี่กาบันลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเปลี่ยน มันจะลบช็อตที่เหลืออีก3 turn เนี่ยออกได้หมดเลยแต่พอมันไม่ใช่ super switch เนี่ยครับ มันจะลบออกเพิ่มได้แค่ turn เดียว แต่ว่า โชคดีตรงที่ พอสลับลูฟี่ยามาโตะเนี่ยครับมันจะ ลบช็อตได้ออกหมดเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ โล่ลุงกับ ในส่วนของโล่ลุงนะครับก็จะเป็นโรบินที่จะลบตรงนี้ออกได้ แล้วก็ในส่วนของที่ buff chain ต่ำนะครับ พอดีผมมี support โบอาเนาะ มันจะเริ่มต้นที่ 2.75 ก็คราวนี้ผมโดนช็อต 4 ตัวเพราะว่าผมดันลืมเอง ดังนั้นก็เหลือ 2 ตัว แต่คิดว่า 2 ตัวกด 2 ตัวนี้ก็น่าจะผ่านอยู่ดีเนาะ เกือบเหมือนกัน โอเคก็ ประมาณนี้เนาะ อย่าลืม สลับร่าง เรลี่กาบัน ด่านละ 1 ครั้งนะครับ ไม่งั้น เกือบงานเข้าแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไง เหมือนเดิม ใครอยากให้ผมช่วยดู ทีมให้มีตัวไหนไม่มีตัวไหน ใช้ตัวไหนอะไรได้บ้าง ทัก inbox มาที่ Facebook ผมได้เลย หรือว่าจะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวผมจะเข้ามาช่วยดูให้ ในส่วนของ inbox เนี่ย บางครั้งทักเข้ามาแล้วผมไม่เห็นนะ ถ้าผมตอบช้าหรือไม่ได้ตอบไปยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าผมเห็นหรือ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมา ช่วยหาช่วยตอบให้ได้เลย แต่ว่าถ้าอยากให้ผมเห็นแบบ แน่นอนเลยอ่ะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดีกว่า ยังไง อันนั้นอ่ะเห็นแน่นอนแล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม